สวัสดีค่ะ Cilpvdo เรื่องตารางเดินรถ รถบัสไฟฟ้ารามาธิบดี เชิญรับชมค่ะ ลำดับที่ 1 จุดบริการรามาโยธี รอบเวลา 6:30 น.ถึง 8:30 น.จุดขึ้นรถภายในปั๊มน้ำมันปตท.หน้าปากซอยโยธี ลำดับที่ 2 จุดบริการรามาโยธี รอบเวลา 15:30 น.ถึง 18:30 น.จุดขึ้นรถอาคารเรียนและปฏิบัติการด้านการแพทย์และโรงเรียนพยาบาล ลำดับที่ 3 จุดบริการรามาสนามม้านางเลิ้ง รอบเวลา 6:30 น.ถึง 18 น.จุดขึ้นรถ หน้าเสาธงอาคาร 1 และที่จอดรถสนามม้า ลำดับที่ 4 จุดบริการรามาอาคาร ซีพี ทาวเวอร์ และ BTS พญาไท รอบเวลา 10 น.ถึง 14 น.จุดขึ้นรถ หน้าเสาธงอาคาร 1 และสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไท ลำดับที่ 5 จุดบริการรามา อนุสาวรีย์ชัย รอบเวลา 10 น.ถึง 14 น.จุดขึ้นรถ ด้านข้างอาคารสมเด็จพระเทพรัตนและอนุสาวรีย์ชัยฝั่งราชวิถี ลำดับที่ 6 จุดบริการรามา วิกตอรี่ฮับ รอบเวลา 7 น.ถึง 16 น.จุดขึ้นรถ หน้าเสาธงอาคาร 1 และหน้าศูนย์การค้าวิกตอรี่ฮับ